สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับเดี๋ยวทริปนี้เราจะมาร่วมงานวิ่งเทรลนะครับผม จัดเต็มครับระยะ สามสิบห้า กิโลงานวิ่งเนี่ยพรุ่งนี้นะครับส่วนวันนี้นะครับเรามาพักที่พักที่อยู่ใกล้ๆภูกระดึงระยะทางประมาณสองกิโลแค่นั้นเองแล้วก็ห้องพักราคาพิเศษมากๆครับราคาคืนละห้าร้อยบาทนะครับผมเป็นที่พักสไตล์มินิมอลแบบนี้ครับ หลังเล็กๆน่ารักบรรยากาศดีๆแล้วก็มีพื้นที่จอดรถนะครับผม เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปชมบรรยากาศในห้องพักตามมาครับ ช่วย อันนี้คือบรรยากาศในห้องพักนะครับมีเตียงมีโต๊ะครับมีเครื่องปรับอากาศ สะอาดสะอ้านดีนะครับแล้วก็มีมุมนะครับมุมวางของนะครับ แล้วก็มาดูห้องน้ำครับ ราคาพิเศษมากนะครับคืนละห้าร้อยบาทแค่นั้นเอง ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะมาพักห้องพักขนาดมินิมอลนะครับแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากภูกระดึงสามารถติดต่อมาได้ตามช่องทางที่ผมขึ้นไปตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันพรุ่งนี้เช้าตอนตีห้าครึ่งกับระยะสามสิบห้ากิโลวิ่งเทรลภูกระดึงครับ
ไปแล้วครับตอนนี้ ขอให้ทุกท่าน นะครับมีความสุขกับการวิ่งเทรล ภูกระดึงนะครับ ครั้งที่สองนะครับวันนี้โอ้โห แบบรอยยิ้มบนใบหน้านะครับ เดินทางจากจังหวัดไหนครับ มาจากหนองคาย
ตอนนี้เวลาตี ห้าห้าสิบนะครับปล่อยตัวตีห้าครึ่ง เรามาถึงซำแหกนะครับใช้เวลาขึ้นมาถึงซำแหกประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับ เหนื่อยแบบ หายใจทางปากครับ เหนื่อยมากแต่บรรยากาศมืดไปนะครับ
มองไม่เห็นเลยเลยเฮ้ยสวยว่ะ
ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นมา โอเคเดี๋ยวช่วงสายๆถ่าย บรรยากาศให้ดูนะครับผมเดี๋ยวเราวิ่งต่อไป อันนี้ช่วยช่วยกันนะครับ
ช่วยกัน เราไปด้วยกันพี่
ให้จบ ให้จบ
ครับผม
ระยะสามห้านะครับ ขอบคุณครับสไป ขอบคุณครับ
ทำยังไงพี่
หนุ่มไปครับ
พี่ต้องเก็บให้ผม คนหลังแปรไปตัวใครตัวมัน โอ้
สวัสดีครับอันนี้ก็ถ่ายคืนนะครับ
ชนกล้องครับเก็บหลังผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ มาถึงซำกกดวนครับเหลืออีกโลเจ็ด ถึงลางแปรวันนี้ ทำเวลาได้ดีมากครับผม มาดูวิว วิวสวยๆที่ซำกกโดนนะครับ
อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม
นี่ครับดูแลนักวิ่งนะครับผม แตงโม ก็มีน้ำมีเกลือแร่มีน้ำนะครับ จุด checkpoint แรกนะครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ สองชั่วโมง อันนี้บรรยากาศนะครับ ชื่นใจมากนะครับผม สองหนุ่มแก๊งสามห้าโลครับจากพันบุญยูเนียนนะครับเฮ้ยจากอะไรนะ
ไม่รู้กันว่า
อารมณ์ดีรันนิ่งนะครับอ่าแล้วเริ่มสับสนแล้ว
หรือว่าผ่านบุญนะ
กำลัง วิ่งนะครับ ทำเวลานะ วิ่งชิวๆนะครับผม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ
โคตรดีอ่ะ
เออ เห็นวิวแจ่มๆไหม
อืมสุด
นี่ครับ อันนี้ความสวยงามของภูกระดึงนะครับผมข้างหน้ามีอีกไป
มากี่รอบก็ไม่ค่อยเบื่อ
ใช่ ตามมาดูวิวแป๊บนึง หมดสามถุงแล้ว แปดโล ดูวิว น่าสวย ไปต่อเลยไหม
ไปต่อเลย
อ่ะ ขาเหยียบเมฆครับ มาดูวิว ต่อไป เห็นไหม โอ้ดูวิวครับ
สวย เดี๋ยวเดี๋ยวท่านี้ไว้ท่านี้ไว้
ท่ายากท่ายากครับ นี่ครับท่ายาก แรงเหลือๆครับท่านี้แรงเหลือๆ สวัสดีครับเจ้าของร้าน กาแฟชมพู่เปิดหรือยังพี่
เปิดตั้งแต่ตีสี่แล้วครับ
<laughs> เอา อเมริกาโน่เย็นไม่หวานเลยแก้วหนึ่ง
ครับผม
เดี๋ยวมาเอานะครับผม
มาวิ่งเหรอคะ
มาวิ่งสามห้าโลพี่ อันนี้เจ้าของร้านนะครับผมทักทายสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ ร้าน กาแฟที่อร่อยที่สุดในสามโลครับ อยู่บนยอดภูกระดึงตรงผาหล่มสักนะครับถ้าเกิดใครมามาแวะได้นะครับ กาแฟรสชาติอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวมาเอานะครับผมไปดูวิวก่อน ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูวิวตรงนู้นนะครับผม ไป
ใช่
เช็คพอยต์ถ่ายรูป
โอเค
เช็คอินเลยพี่มา โอเค
อย่างนี้ได้ไหม
ได้ได้ได้หมดเลยพี่เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนะ หนึ่งสอง โอเค
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามาชมวิวนะ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive.
ทีมตัวเองครับทีมตัวเองครับ
ได้กันเลยโอ้ย
ดีครับดีครับดีครับครบทีมเลยครับ อ่าหนึ่งสองสาม
Tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you
ช่วยด้วยครับผมผมโดนผมโดนแซงครับ ผมโดนแซงครับ ช่วยด้วยครับ ไม่รู้ต้องทำยังไง <laughs> ไม่รู้ต้องทำยังไงครับ
Feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
รถติดอีกแล้วนะครับผม ดูคนครับคนเยอะมากๆครับ มันมาตรงกับคนที่วันหยุดยาวพอดีนะครับ แล้ววันนี้เป็นวันที่คนลง
And wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just
ตัวช่วยครับ
ไม่ได้ตัวช่วยนี่เสร็จเลย อ่าเนี่ย
หมดไปกี่ซองแล้วครับ
หมดไปสี่
ผมเหมือนกันเลยสี่ห้าซอง
อะไรกันผมเพิ่งจะซองแรก
โอ้โห
ฮะ
เจ็ดชั่วโมงครับเจ็ดชั่วโมง โอ้ยสามห้าอยู่นี่ ขอบคุณครับ
เต็นท์ขาวด้านในนะคะ
ขอบคุณครับ เข้าเส้นชัยเรียบร้อยแล้วเวลาเจ็ดชั่วโมงนะครับผม สนุกมากครับ วิ่งขึ้นหลังแปนะครับ แล้วก็ไปผาหมากโดกวนไปผาลมสักกลับมาลานกลางเต็นท์แล้วก็วิ่งลงมาครับ ตอนขึ้นเนี่ยเกือบไม่รอดเพราะว่าเหนื่อยมาก นะครับ แต่พอลงเนี่ยก้าวขาแบบปั๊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 บเลยนะ สนุกมาก ปีนี้แบบถ้าเกิดใครพลาดนะฮะปีหน้าลองมาดูนักสนุกมากครับผม ส่วนวันนี้เดี๋ยวผมต้องขอตัวก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย